น้ำนะ
ก็ตอนนี้เนี่ย
เนี่ยตอนนี้เหลือแต่ตรงนี้แล้วตรง
ที่ในทุ่ง
ตอนนี้
นี้เป็นบ้านอ่ะ
เซลเซลยโสธรนะคะ ทางนี้เซล
อุดร
อุดรนะคะตอนนี้กำลัง
อันนี้ไว้จอดรถไอ้พวกรถ
ขาย
ขายให้สิ
ขายโปรแกรมเที่ยว
กำลังกำลังขายขายโปรแกรมเที่ยวให้กับ
ขายโปรแกรม ขาย
เอ่อ
ลูกค้า
แล้วจะได้ยินหรือเปล่า
ลูกค้า <laughs>
นี่อันนี้ขุดกอไผ่ออกแล้วทำนั่น
ต้องไป
เนี่ยดูเนี่ยนี่แหละนี่คือกำแพงวัดนะอันนี้นา
ไปอันไหนก่อนก็ต้องไปอ่ะ หน้าหนาวก็ต้องไปหน้าหนาว
เนี่ยขาวๆนี่คือกำแพงวัด นาหนูก็เข้าไปข้างในนู้นน่ะ
เขาทำกำแพงเลยนะ
วัดไง
โอ้วัด
นี่ก็เป็นถนน
อันนี้เรากำลังคิดว่าเราจะไปเที่ยวที่ยโสธรนะคะ
ไปนครนายกกลับไปใกล้ๆเนี่ย
เนี่ย อันนี้บ้านป้าเนี่ยอันนี้ก็ยายหนูปลูก
เดี๋ยวไม่ดู
<laughs> เซลล์นครนายกโผล่มากลางทางเลยนะ
ให้
เดี๋ยวไม่ดูไม่เปลืองน้ำมันด้วยใกล้ๆเลย
ลองดู
เดี๋ยวลดที่พักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่อดหลับอดนอนค่ะ
ไม่ไม่ไม่มีหรอก
ลดที่พักห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวอุดรมีอะไรมาสู้เขา
แม่ยายหนูเขามีเยอะเขาก็แบ่ง
ที่พักฟรี
อืมเนี่ยโรงเรียนเห็นไหม
มี
โอ้แม่งเรือนไทยโอ้แม่งเรือนไทยด้วย
เหล้า เหล้า
มีบาร์เหล้าด้วย
มองนี้แล้วก็มองนี้เนี่ย
เออ
บาร์เหล้าเยอรมันด้วย
แล้วแล้วจะบอกว่า ที่พักอ่ะมูลค่าสิบล้าน
โอ้โห
อืม
มาแรงเลยทีเดียว
มูลค่าสิบล้านเป็นไม้สักทั้งหลัง ไม่ต้องห่วง
นครนายกไม่สู้ครับ
ไปฝั่งโน้นดีกว่าค่ะไปฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งโน้นนี่
<laughs>
มีควายเผือก
ยังยังยังภูทรอยู่ฮะ
ไป
ทำบุญบ้านเขาบอกเมื่อไหร่
มีควายเผือกให้
ฮะ
ทำบุญบ้านเขาบอกเมื่อไหร่
ดูด้วย
มีควายเผือกให้ดูด้วยนะคะที่อุดร
โอ้ยเพิ่งลงเสาเองคุณพ่อ
ปีนึงได้ไหมไม่ถึง
เป็น เป็นคู่เลยควายเผือก
โอ้ยภายในปีนี้แหละ มันต้องขึ้นก่อน
ไม่ต้องห่วง
พี่ที่อุดรมีควายเผือกด้วยนะ
มันต้องมีเวลา อันนี้มีแต่งัวสีแดงอ่ะงัวพันธุ์อ่ะ
อ่ะมีงัวแดงมีงัวแดง
ไหนดูดิ
หูยาวด้วยนะ
อันนี้หนูไลฟ์สดอยู่
หูยาวด้วย
โอ้ไลฟ์เปิด